ตับทำงานหนักคนดื่มเยอะๆอาการที่มันป่วยเนี่ยเราเล่าให้ฟังว่าความดันเบาหวานไขมันหัวใจมันโผล่มาได้ยังไง มันจะเกิดจากความร้อนในร่างกายเราม้ามตับปีลำไส้กระเพาะอาหาร3 อย่าง 4 อย่างที่มันร้อน
นอนดึกพักผ่อนน้อย
นอนน้อยเป็นแน่นอน1,000,000% เลือดมันลอยตับทำงานหนักหนัก ม้าม อุ้มตับ ม้ามอุ้มกระเพาะม้ามมันอยู่ด้านนอก ใช่ไหมล่ะพอมันอุ้มเนี่ยมันไม่ระบายความร้อนออกเนี่ย ข้างนอกข้างในมันระอุแล้วเนี่ยม้ามมันก็ คลายไม่ทันเลยกระเพาะก็คลายไม่ทัน กลับไม่ถ่ายอีกนี่ป่วยแล้ว ขี้ไม่ออกนี่ไม่ขี้ก็ไข้เนี่ย ใช่ไหมไม่ขี้ก็เป็นไข้เป็นอย่างไรอย่างหนึ่งอะไข้ไม่ใช่ว่ามันเป็นป่วยเป็น ไข้ขึ้น37ไม่ใช่นะไอ้ไข้ที่มาหมายถึงว่าคำว่าไข้ของคนโบราณคือถ้ามันไม่ขี้เนี่ยมึงป่วยหลายโรคเลย ไข้คำว่าไข้ของคนโบราณมันไม่ใช่ว่าไข้ขึ้นสูงเหมือนกับแผนปัจจุบันไม่ใช่นะไข้เนี่ยหมายถึงว่าป่วยกระสอบกระแสป่วยแบบไม่รู้ทีหาย เขาเรียกว่าไข้
ให้ต้มน้ำ ต้มใบยะนาง
ไอ้ใบยะนางนี่แหละหรูที่สุดแล้ว
ต้มใช่ไหมคะหรือว่า
ต้มก็ได้ผักกาดขาวก็ได้นะมันจะไม่ไปฟักเขียวก็ได้ไอ้พวกที่มันความดันมันสูงๆเนี่ย ช้างตกมัน ความดันสูงมันก็เป็นบ้าแหละโคนก็เหมือนกันเห็นไหมถ้ามันขึ้นสูงมันก็เส้นเลือดแตกแตกแตกเนี่ยล้านล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าความดันสูง แต่ให้ตี